วันนี้เรามีการติดตั้งกล้องที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สามสิบสอง ตัว อันนี้พามาดูโรงงานพื้นที่ในการติดตั้งครับ อันนี้ก็เหลืออีกประมาณ ห้า ตัวนะครับ โซนนี้ เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ก็เหลือจุดนู้นนะครับ เหลือจุดนู้นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็โซนข้างนอก ข้างนอกมุมนู้น นู้นหนึ่งตัวนะเป็นของ Hikvision ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ดูส่วนชั้นล่างก็หลายตัวอยู่นะครับ นี่คือพื้นที่ภาพรวมนะครับของตัวโรงงาน ก็จะอยู่ตามเสาต่างๆนะครับ อย่างเสานี้ก็สองตัว มีสองตัวสองตัว